สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคนวันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนได้ลองเปิดหนังสือเรียนของเราดูนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับ ในหน้าที่ห้านะคะ มาพิจารณาดูว่าเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคืออะไรนะคะ จากหนังสือเรียนนักเรียนลองสังเกตสิคะว่าเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองก็อย่างเช่นเศษสามส่วนหก เศษห้าส่วนสิบ เศษแปดส่วนหก เศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่ และเศษยี่สิบส่วนสี่สิบ หลังจากที่นักเรียนลองดูแล้ว เราได้อะไรมาบ้างนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า สามส่วนหก จะพบว่า หก เป็นสองเท่าของสาม หรือ สาม เป็นครึ่งหนึ่งของหก แสดงว่าเศษสามส่วนหกมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ เศษห้าส่วนสิบ พบว่า สิบ เป็นสองเท่าของห้า หรือ ห้า เป็นครึ่งหนึ่งของสิบ แปดส่วนสิบหก พบว่า หก เป็นสองเท่าของแปดหรือ แปด เป็นครึ่งหนึ่งของสิบหก ลองดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ สิบสอง ส่วนยี่สิบสี่ พบว่า ยี่สิบสี่ เป็นสองเท่าของสิบสอง หรือ สิบสอง เป็นครึ่งหนึ่งของยี่สิบสี่ จากที่คุณครูได้อธิบายไปตามหนังสือเรียนในหน้าที่ห้า เศษส่วนและตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมีความสัมพันธ์กันก็คือ ตัวส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษ หรือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนลองสังเกตดู หน้าต่อไปเลยนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์พิจารณาการใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสามส่วนแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นักเรียนก็สังเกตดูว่า สาม เป็นครึ่งหนึ่งของแปดไหม ครึ่งหนึ่งสองของแปดคืออะไร ครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่นะคะ ครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่ คือตัวนี้ แต่สามน้อยกว่าสี่ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า เศษสามส่วนแปดน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง สิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะคะ คือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เราก็มาพิจารณาดูว่า ส่วนสิบสี่ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คืออะไร ครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของสิบสี่คือเจ็ด ดังนั้น ตัวเศษเขาให้สิบเอ็ดมา เราจึงตอบได้ว่า สิบเอ็ด มากกว่า เจ็ด สิบเอ็ด มากกว่า เจ็ด ดังนั้นเศษสิบสี่ ส่วน เศษสิบเอ็ด ส่วนสิบสี่ จึงมากกว่า เศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองไปดูที่ แบบฝึกหัด วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัด ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ในหน้าที่ เจ็ด ก็คือแบบฝึกหัดนี้ ลองดูสิคะว่าเขาให้เศษส่วนมาจำนวน หนึ่ง แล้วให้ดูว่าเศษส่วนใดบ้างที่กำหนดให้มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง และมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง พอข้อสองใหญ่ ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะ พอข้อที่สามเนี่ยลองเติมตัวเลขลงไปนะคะ เติมเศษลงไป แล้วดูสิคะว่าตรงนี้เราจะใส่เลขอะไรให้มีค่าน้อยกว่าเศษเก้าส่วนสิบหกมากนะคะ วันนี้คุณครูก็ขออธิบายเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ